สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเล่น บัดดี้ไฟท์ กันนะฮะ
ใช่ครับ
โดยผมเอา deck เก่าเก่ามาเล่นนะฮะ
ผมเก่าได้เก่าเหมือนกันนะ
ไม่เก่าแล้วผมพูดอ่ะ ไม่เก่าใช่ เลเจนด์ทัพสวรรค์นะฮะผมคนดีคนเดิมนะฮะ
ครับผม
ที่ เซต้าเยอะเกินนะครับ เลยไม่เอามาเล่นนะฮะ
บอกไม่ไหวละ
เซต้าเยอะจริงๆครับ
แล้ว
เต็มงานเลยฮะ เรามาทอยคนละ3ลูกแล้วกัน เฮ้ยอะเฮ้ย
โอ้
10 15อีก3แต้มผมก็ครบ6 6 6อะ
ฟาเซลโคหก
จบแล้วคุณอ่ะ 1 2 3 ไป
ผมแพ้ละ ผมเรียกเลี่ยง
เก็บไป โอเคครับ ผมเริ่มก่อน
ได้ครับ
มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย เราเป็นกาเวนนะเราอดทน
นะครับ
เปิดครับ
เสริมกันครับ <laughs> ออคิลี่แลนกิส
โอ้โอ้โอ้
<laughs> เพิ่งปลดมาขอใช้หน่อย
ตกใจ ผมนึกว่าผมจะโดนบอกเขาบอกผมว่าเปิด5สิ เปิด5นี่สิ้นชีพเลย
ประมาทผมไปแล้ว ผมไม่มีของอย่างนั้นหรอก
บ้านะ โอเคครับ ตัดให้หน่อย เกิร์ครับ เอเชีย อี 2 คี
ลูลู
เคาน์เตอร์ครับ
คอมโบดึกดำบรรพ์
ยก ปุ๊บ ผ่านแล้วครับ
เฮ้ย คอมโบดึกดำบรรพ์จัว
ใจครับ
ผมต้องไม่ใช้การกันทิ้งใช่ไหม
ยิงครับ
<laughs> ผมเพิ่งหยิบแมวมา ติดเลยครับ
ครับ
มอล็อกจัว
อุ้ย หมอล็อก หมอล็อก ยัง
หนังสือโบราณ
ได้เลย
ไป6ใบ
มีอะไรบ้าง
มีใบนี้กับใบนี้
โห แบ็กโซจินกับเบก้า
ท่าเดียวกันเลย
โอเค เดี๋ยว
แมว
เหนียว
บอดี้ของ
ได้เลย
ไล่เมฟก้า
โอเค เอาไม่เกิน 2ใบ
2 ใบ ทิ้ง 2จั่วมีเทมจั่ว
โอเค เนี่ย ระหว่างแมวถือกระทากับนางฟ้าถือกระทา
เฮ้ย
โดนนี่นางฟ้าถือกระทา
จั่ว 2เลย
จัวเลย
วู้
ไม่มี
เฮ้ยซุงี้ผมมีโซแล้ว
โอเค
จั่ว3
โอเค โอเค
ตึบตึบ
คุณโดนมิสเลียผมแน่
โหด
คุณโดนแน่
อะไรนะชาจั่ว
ได้เลย ผมมาเพื่อขู่
มาเพื่อขู่แต่เดินไปหยิบดอทนี่ไม่ใช่เรื่องขู่แน่ <laughs> ได้ครับ
รอเลย
คาเลตจั่ว
ครับ ครับครับ หยิบลอดรอ
เจอเจอริง
ได้เลย
1เก็บ เก็บ เก็บ3เปิดชึบชึบชึบ
แชบแชบแชบ
เข้าเกียร์ไม่ใต้กอง
ครับ
กดเทคแมวเลยครับ
ครับแมว
ทิ้ง2
ครับ
จงออกมา โฮเดมดิน
ครับ
อีกตัวไหมโฮเดมดิน
ว้ากายแคท กายแคทเวอร์ชัน reverse
ตุ้มเป็นแมว
เออ
เทคเบกโซจินชาร์จจั่ว
ครับเบสโซจินครับ
ไอตัวนี้
มาครับ
ชาร์จฮิวจั่ว ไอตัวนี้ชาร์จฮิวจั่ว
ครับโฮเดมลินโฮเดมลิน
มือพระเจ้าแล้ว
มือเยอะจังเลยครับ
ไปนะครับ Future Palace
ฟิวเจอร์ โอ defense 18,000ใหญ่จัด ไม่ไหวแล้วครับอย่างเงี้ย
แมว ผมจะเริ่มเบ่งกล้ามขึ้นเรื่อยๆ
โหยเป็นแมวเบ่งกล้ามไปซะแล้ว
ไปมาเคลลี่แลนกิสปึ๊บ
ครับผม
ชึบ
2 turn ติดฮะหยิบรัวๆ
ที่เป็น
ครับผมมีแค่คาถาด้ามเดียว
ดีลีเตอร์
โอ้โหถึงก็ต้องเอาใบนั้นมาเลยเหรอ
ของขวัญยืนเอ้ยไม่ได้ต้องใต้กอง
โอเคครับไม่เป็นไร
ใต้ใบใต้
เอาหลุมเข้าโซนนั่นเอง
ใช่ครับ
กิจครับ
โอเคครับผมหมดละ
battle ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมแบทเฟส
advance ก่อนเลยครับ เอเชียครับเปิด2ครับ
ทำไหม
หยิบการ์ด1ใบครับ โหเจ็บหนักแน่เลยตานี้1ใบครับ1ใบเข้าเกียรติครับ
ไม่ทำอะไรต่อใช่ไหมฮะ
หยิบเลย ไม่ครับผมมีเท่านี้แหละคุณทำอะไรไหม
เอาเพเนเทตผมไป1คลิกอยากรับไหมครับ
คลีเหรอ ไม่ครับผมไม่อยากรับผมเคาน์เตอร์ครับกระทาเธอละครั้ง แล้วก็จบการต่อสู้ครับขอครับกลับมา advance ครับ เข้าเกียร์ครับ
อ๋อ อันนี้เพเนเทต2ครับฟิว
สองเรื่องครับ ยิง
ผมไม่ได้การทำลายไม่นะไม่มีโจเงีย
ใช่ จั่วอยู่จั่วแล้วบอกเขาว่า คิริคุงเคาน์เตอร์ครับทำลายครับชาร์จจั่ว
นะครับ
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็จบการต่อสู้ครับกลับมาเองครับ ปุ๊บ แหมสนุกจังเลยครับ <laughs> สนุกจังเลย
ผมจะปิดเขาเทอร์นี้หรือเปล่าเนี่ย
นั่นเลย
บวง
เท่าไหร่ครับ2อีกแล้ว
2เจนใช่แมวมีเพนแทส
2 เอ็มโอเค ได้ครับยิง2ใบเลย ตัวการ์ด1ใบครับ เอเดียครับ โดดข้างครับ oversize ครับลงมาเปิด2ครับ1ใบขึ้นมือครับ1ใบเข้า gauge มีอะไรไหมครับ <laughs> งับหลุม ทำอะไรต่อไหมครับ battle
ทำอะไรต่อไหมผมพอแค่นี้ดีกว่า
โอเคครับผม advance ต่อครับเอเดนทิ้งมือครับ search ครับไซส์3ลาฟาเอลเบนิเดสไม่ใช่ แล้วก็เมื่อลงมาครับยิง life หนึ่งด้วยถ้ามาจากเอฟเฟกต์การ์ดแล้วก็นี้ได้ชาร์จจด แล้วก็ advance ต่อครับ ลาฟาเอลครับ top deck เข้า soul
นะครับ
อันนี้เข้า ระเบิดอันนี้ลดไซส์ครับครับ ทำได้ไหม
Final Phase อะ
ไป phase ครับเจ็บเกิน4ครับผมหรือเจ็บ4ต้องให้ได้4ขึ้นไปจะได้ฮิว8เป็น14จั่ว2โอเค ปึ๊บปึ๊บ ผมหมดแล้วฮะมีอะไรไหมครับ
มีอะไรไหมครับผมผ่านเลยครับ
ไปเลยครับครับ Lost World จ่ายเป็น Lost World ด้วย เข้ม เข้มแรดี จึ๊บจึ๊บจวดจวด เดินจั่วครับ ไม่ต้องคิดครับชาร์จจั่วก่อนครับ แล้วก็ใช้เทคครับยกครับ ชาร์จครับ หลุมครับ แน่นอนครับผมไม่ขู่แน่นอน2 gauge ครับ
โดนลาครับคดีละสอง
โอเคครับเข้าโซ่ครับเล่น2 gauge ครับ overturn
ลาก่อนมือที่เรารัก
เอาลอสกลับไปครับลอส3ใบชึบ สับกองครับ อันนี้เป็นมือของเด็กเก่านะครับก็คือจะไม่ได้กลับนะครับไม่ใช่กองเดียวกัน
แมว
ชึบ ผมก็ได้จั่วการ์ดอีก6ใบ ผมร่ำรวย
ผมก็จะได้จุ๋ย6ใบเพราะแมวผมยังมองหน้าคุณอยู่
ใช่ ได้จั่ว6ใบ นี่ผมรีโฮเดมลินให้เลยนะฮะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ ทีหลังไม่ต้องเลย
อันนี้โอเวอร์ใส่ โอเคจั่ว6ครับจั่ว6รวยครับรวย รวยวันนี้ครับชาติ2โอเคครับ อันนี้มันเอา3ใบ ทดสอบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ oversize นะครับเพราะผมไม่มีไซส์
ไม่มีไซ
ใช่ครับเพราะผมไม่มีไซส์ ได้ครับใบขุด ขุดคนนี้ฮะ อะขุดใคร อ้าวผมตาฝาดได้เลย
โดนละ
ขออนุญาตเจ็บ โอเคครับ ทำไมผมมีเท่านี้วะ ทำไมมันซึมเศร้าจัง
เดี๋ยวกันแล้วใช่นะ
defense เท่าไหร่อ่ะ
Defense 18,000ครับผม
18,000ดีนะลอสโวผมยังตีเข้านะ
แค่ตอนนี้นะครับ
18,000 battle ครับ
ได้ครับ มาเลยครับสุดหล่อ
เอ้ยเกินไปครับ ตีฮะ ลิงก์เลย
เฮ้ย เขาจะ
5 5 7 7เคียว
เทคแมว
ตัด ครับผม
G Boost Cat
จีบูทแคทอีกแล้วได้เลย
โฮเดมลินโฮเดมลินไม่
ครับโฮเดมลินโฮเดมลิน
นี่ บัดดี้ของฉันคาเดส
ครับ ไม่ใช่ว่าผมกดมิสเซียผมจะจบเขาได้เท่านั้นเสียใจ
ใช่แล้วเพราะว่าที่นี่คือแรงนาล็อก
อือ
จัวโฮเดมลินชาร์จฮิวจัวเทคนี้
ครับ ครับ
ดู3
ครับครับ
ชิบหายละของดีหมดเลย แย่ละ ผมเลือกไปจัวแล้วกัน
ได้
กี่คีย์นะครับ
3 5 7
ลางกีดฮะ
ครับ แรงกีด
กัปตัน
ครับแรงกิด yes yes
โอ้ซึมเศร้าเลย
ใช่ครับ ผมลืมใส่ใบเสือบัดดี้
ชิง และคุกกี้-3
ลบคี เฮ้ยจบใบขวาได้เฉยครับเชิญ
แล้วก็ ทั้งหมดไอ้-3 -3 เหลือ0 2เมื่อกี้ผมไล่ไอ้นี่ไปตอนที่พี่ลงมิเทเลียไล่
ครับไอ้ลอร่าไว้
-2 ใช่
โอเค 0
นะครับฮิต
ไป มีลูกครับ
ลูคัส
ลูคัสตี
ลูคัสตาย
มาลบเท่าไหร่อะพลังลบปะลบให้คี
เราไปคีย์ฮะ
โอเค นี่เน่ เอ็นเฟดแล้วครับจบแล้ว
ลุก จัว ผมรอดแล้ว
จริงหรือเปล่า
เนี่ยแหละพลังแห่งมิตรภาพจัว โฮดึมดึม
ได้เลย
ชาร์จฮิวจัว
ได้เลย
โฮดึมดึม
ครับเราก็จะได้เห็นโฮดิมดิม
ตลอดไป
ในตัวที่5แล้ว รีไซเคิลให้ทรงอี้ด้วยโอ้โห
ตรงนี้เจอ3
ครับผมเลือกเขาเยอะเกินไปไหม เยอะไปไหม
เจอ2
เอาเลยครับ ยาวไป
เจอนี่
ได้เลย
เก็บโฮเดมลิน
เฉียบ ผมนั่งอ่านเทคบดายรอ
นะครับใบมอนสเตอร์ผมจะหายไปในเทิร์นต่อไป
แค่มอนเตอร์ บัตรไอเท่ๆ เอ๊ะเหมือนมี SP ด้วยนี่เนี่ย ยังไม่ได้ใส่
ใช่ครับ
SP
ต้องใส่แล้วครับมันจะเก่งขึ้น
เดี๋ยวไม่มีพลังครับ
เทคเพิ่มเลยครับใส่พีอ่ะ
จริงครับ
ชึบปึ๊บ
Language โอเคแลงกิสแลงกิส
โอ้
ลงหลุมไป
เอเทเฟคครับ
Attack Phase แล้วครับ
ผมใช้สิทธิ์ในการเลือก จิ้งจอกผมไป
เอาไปเลย มานี่
ปิ้ว
Counter Attack มานี่ เรียบร้อย ลูคัสนายตายหมดแล้ว
นี่
ตีซ้ำด้วยเหรอ
<laughs> ใบนี้ตี 14,000
โซกาดก็ได้ ก็ได้
ปิ้ว
โอ้ย มีอะไรไหมครับ
มันยังไม่ตาย แกยังไม่ตาย
ใช่ครับ ยังไม่ตาย ลูคัส
โอ้หรือว่าดีเฟนต์อยู่แล้วใช่ไหม ผ่านแล้วฮะ
เดี๋ยวครับ
แฟนเฟสได้ครับ
แป๊บนึงครับ ขอผมเล่นหน่อย ลงครับ Advent Heal 4ครับ แล้วก็ชาร์จครับ ยก Advent ฮะ Advent ยกเฉยๆพอละ ผมไม่ฮิวแล้ว แค่นี้เลือดผมก็เยอะแล้ว
โอเคครับผ่านแล้วครับ
เตะจั่วครับ
เขาจะมาฮิวเล่นหรือเนี่ย
ใช่ครับ ผมมาฮิวเล่น ผมมาดึงเกม เฮ้ย โอเคครับ มือค่อนข้าง สุดยอด เขาจะมีอะไรไหมนะ
มีแน่นอนฮะ
ไม่มีหรอก ชาร์จจั่วครับ
มือผมแบบโหดมาก
ไล่ครับ
ไป
เอา
เธอนี้ห้ามเดินไปชัดดอซ้ำ
โห โหดร้าย โหดร้ายทารุณ ลงครับ อยู่หนึ่ง
เฮ้ยโดนฮิวหนึ่งอีกแล้ว
เวลเฟสครับ
แต่ก็
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
เฮ้ย มีเลส
เลส
<laughs> ใส่ลุง
เราใส่ลุงเลย โอ้โห โอ้ยนอน ชาร์จเกียร์ผ่านกลับมา
จงเข้าสู่ไบโอลัก
บายบายอะไรวะ หยิบไปอะไรมาแล้ว
ใช่แล้วครับไบโอลักที่โอเคดีใจแล้วหรือเปล่า
ไป เอมิเลียเต็มกระดานเลยฮะ
เฮ้ยไม่ได้เต็มกระดานเลย
จริงครับ
เฮ้ยจริงด้วย
ใช่ครับ
เอาชนะไป
<laughs> มาแล้ว โอเคครับกับ
จั่ว
กับ
โอ้ยเห็นผมงี้ผมก็มีแต่การกันนะ
ไม่เป็นไรครับมือผม
ชาร์จจั่ว
เบิ่มเบิ่ม
อ้าเหี้ยละ คดีฮะ
ครับ เกมนานเหลือเกิน
แย่แล้ว
นี่เบอร์จั่วเลย
นี่ก็ได้
ครับ
เฮ้ย เจอเจอริง
ได้เลย
ถึงผมจะเก็บไม่ได้
แต่ผมก็เปิดได้
ใช่เปิดเลย
ได้เลย เข้าเกต
ใต้กล่อง
ใต้กล่อง
ใช่
โอ้ยสารพัดประโยชน์
แคทเธอรีน
สวัสดีแคทเธอรีน
ดอกเข้า
ครับ
เจอเจอริงไปนายประโยชน์กับเรามาก
ได้เลย ครับ เขาเริ่มหมดตัว
ฮิว3
ง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่แคทเธอรีนให้จั่ว
โอเค
เปิด4
เฮ้ยใบขวาเชิญ
เฮ้า
ดูสิเขาจะหมดแรงแล้วเนี่ย หรือเราจะเป็นฝ่ายที่เด็กเอาท์ก่อน
เขาจะหมดแรงตอนไหน อ่ะจั่ว3ทิ้ง1
เชิญ เต็มที่
ทิ้งมือ1ใบ
ได้เลยครับ
ทิ้ง
ทิ้งอะไรครับ
คาทาลีน
ครับ
ใบนี้ลง drop ขอ drop เข้าใต้แฝงหน่อยฮะ
ได้ครับ ให้ก็ได้ครับ
ไปครับเซซิล
ครับผม
เทคเลยครับ Sharp Shooting จิ้ม
เฮ้ยผมไม่มีความเทพ
คุณมีพรเทพไหมฮะเก็บ
ชาร์จชู
มาคาเลต้า
ห้ามอยู่ใช่ไหม
มันบอกว่านำการ์ดกับใต้กองเมื่อกี้แล้วก็เลือก1ใบครับบนสนามแข่งถึงนี้การที่เลือกนั้นไม่สามารถอยู่ในสนามได้แล้วก็นำเข้าใต้แฝงกดโซกาไม่ได้นั่นเอง
เอาเข้าใต้แฟก
ใช่ครับ
ไม่นะ น้อง น้องตาย
โอเคครับแอคเฟสเลยฮะ
ผมโดนมือปืนมีใครกันทำลายไหมครับ
มีแมวฮะที่เหลือ ระเบิดได้
งั้น battle ใช่ไหม
ใช่ครับ
หญิง เท
มันมีกันมั้งเนี่ย
มีกันหรือเปล่า โจการหนึ่งใบครับ ต่อเลยครับ
ก่อนมันจะตาย2
ก่อนมันจะตาย โอ้ยรับ โอ้ยเจ็บเจ็บ
2
โอ้ย
2
โอ้ย มีอะไรไหมฮะ
คอ
เฮ้ย
เกอร์ตี้ ตีดอกแปะเกตฮิวจวย
เกอร์ตี้
ใช่ เกอร์ตี้
ผมแอดเวนต์ฮะ คิว4เป็น15 แล้วก็ อันนี้ตีอยู่3ทีเนาะ
ใช่ครับ
ไล่ครับเคลือบไม่โดนยิง จั่วหนึ่งบวก defense 5,000แล้วก็3คีตึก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 เหลือ12
ทิ้งกรีนคุกกี้
กินคุกกี้ กินคุกกี้เคาน์เตอร์ครับ เดวาสครับยิง2ตัว ยิงตามใบที่ทำลายได้2 life
เดิม
ตุ้มๆ อันแน่อันแน่
ยกไปยังฮะ
ยังครับ
ตีหน้าเลย
เดี๋ยวนะ โอ้ยตีได้เหรอ แอดเวนครับยก เอนเตอร์ลงครับฮิว4ติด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 เหลือ 13
โอ้ my god
ใช่ครับทำอะไรไหมครับ
ผ่านแล้วฮะ
เฮ้ยยิงอย่าเพิ่งครับ
ไปครับ
2 เกตครับ
มันมาแล้ว
หลุม 1ใบ ใบบนสุดครับเข้าโซ มิสเรียตาย เอ็กตาไลท์ตึกตึก ไม่มีครับ
ผ่านแล้วครับผ่านหน้าเฟสนะ
ไฟนอลเฟสครับ Q8 ครับ19
โอ้ my god เยอะจัด
จั่ว2เนาะ
ครับ
จั่วครับ
เบอร์อะไรประทารอดมันช่างยาวนานเหลือเกิน
ใช่ครับมันก็จะทรมานหน่อยๆใช่ครับ
คุณอยากเล่นกันนานๆหรือไม่
จริงครับ เอาล่ะเราได้เวลาปิดบัญชีเขาแล้ว
เย้
ดูครับในโรแรนครับผม นำการช่องดอกเข้าโซ่ครับหนึ่งเกต โอเพสนี่แน่ไม่ต้องเล่น
หายมาหนึ่งช่อง
ยึดฮะ แล้วก็ยกครับ กลับมา แล้วก็ใช้ครับ หยิบลงครับ เกียร์ครับ ยึดครับ นี่ โดนผม แล้วก็ไปเลยครับ ตัวเพื่อนรักครับ2 เกตครับ
โหชิบหายละ
หลุม2ใบครับ
บ่อนรก
3ใบ ขอโซ่
รีดิว3เดมบังเทิร์นะ
โอเค ได้ให้ก่อนเลย ฮาคิยืนไว้คำอย่าหิวนะ แบทเทิล
โอ้ my god มาเลยครับ
-3 ทีใช่ไหมเอ้ยรีดิว3
รีดิว3บังเทิร์น
ลิงแท็ก
ห้ามลุก
มันลุกไม่ได้มันตีครั้งเดียว อันนี้ทริปเปิล
ห้ามลุก
ลูคัสลุกไม่ได้ครับ ลุกครับ ลิงตีครับ6 ขี
โอเค พาเลียว
โอเค
โยเดอร์ตีจัว
ได้ โอเคผมหมดตรงนี้ก็ได้ final ครับ
ครับ
end phase ครับ
ครับผม
ยิง3อะไร ตรง
ตัวละ3ผมลด3
จบแล้ว ไม่นะ ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ดอ โอ้ยมาทำไม ชัดจั่ว
เอาละคุณโดนผม control
ไม่ Main phase
ครับ ไม่เคยมีอะไรให้ทำอ๋อเกอร์ตี้เกอร์ตี้ได้
เกิร์ตี้ เอาเรื่องผมไปเอาเธอขึ้นมา
โอเคครับ
ไถเธอคืนมา
ใส่เธอขึ้นมา หน่อยแน่
ฟิเลีย
คนนี้
เปิดสีฮะ
เสีย จงสิ้นหวังแบบในภาพนี้ซะ ตัดไป
แท็กครับผม
ใบเทคมาตี
My God My God
ใบเทคครับมาตีผมหน่อย
30,000
ผมโซกาให้ใบหนึ่งแล้วกันเขาจะแถมเอากลับไป
ดาร์กเลยอินไซด์
ดาร์กเลยมีอะไรอะไรหรอ
แมว
แมวว่าไง 10,000
ดี ใจหนึ่งเกมผมซะ ไม่ใจด้วย
ไม่จ่ายจ่ายทำไม
น้อยวันนี้ตีก็ได้
ไอ้ตีด้วย จ่ายอะไรเป็นไหม
เพนครับ2 คลิก
โอ้ยเจ็บ
พอแล้วครับ
ผ่านแล้วครับ โอเคครับเดินจั่ว โอเคครับอันนี้เหมือนผมกำลังทำลายเขาหนักมาก มาจั่ว ครับชัด มาครับ โอเคครับ3ใบ เดี๋ยวจัด
โอ้โห มันอะไรกันวะเนี่ย
ประมาณครับ นี่หัวหน้าครับผม ลิคูลิสที่ยังไม่ได้ buddy call สักที buddy call ก็ได้ นี่ไง19 battle ครับ
แล้วก็
ลิงอ
ยิงงอ พาเรียว
จะมีอ่ะโอเค
จัวเลือกเทค ทิ้งมือเกต
บอกว่า
4 ครั้งผมไม่รับ
ลุกนี่เขาจะอยู่ทนถึง4ครั้งเลยเหรอ
ผมให้โอกาสคนตีผม4 ครั้งถ้าคุณจะตีไปเว้ยเดี๋ยวผมขอ
ลิงไม่รู้ลิง
counter call ก่อน
อ๋อเหรอ โอเค
กันหน้าผมหน่อย
กันหน้าผมหน่อย
มีเพนไหม
ไม่มี
เดี๋ยวมาเลย
ตีดิหักหัวตีหนึ่งที
ครั้งที่2
ครั้งที่3แล้วมันยังไงอะ
ในเทอร์นี้ถ้าคุณยังปิดผมไม่ได้
6 9
เกมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ
ครับ ลุกนี่แน่ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันครั้งที่4ป่ะวะ
ครั้งที่4ครับ
แป๊บนึงนะ
นี่ผมชัวร์แล้วก็ไม่รู้ครับ
4 ใช่ไหม เราลิงก์แรก1อันนี้2ลิงก์เมื่อกี้3อันนี้เว็บ4นี่วะ
ใช่ครับ
เว็บเลือกไว้คือเว็บ4ตีไม่เข้า
ใช่
อ้าวไม่นะปัดไอ เขินเลย
เกมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะฮะ
เหลือเท่าไหร่เหลือ2เหรอ
ใช่ครับ
Final Phase ครับ ซีโร่เบเซอร์จ่าย3 gauge ยิง
ไล่
บอกว่า
ผมจะเก็บกองแล้วปรับไปเป็น10
โอเค เก็บกองครับเชิญ
นี่อยู่ จั่ว5ใบ
ชัวร์เลย แล้วไงครับ
ผม ขอก่อนไล่ได้ไหม
ได้ ผมให้
ขอก่อนไล่เดี๋ยวเกมมันเร็ว
ครับเป็นก่อนไล่ครับท่านผู้ชมครับ
นะ
เป็น10เนาะเป็น10ก่อน
10ก่อน
เดี๋ยวแล้วผมยิง10ไล่ ผมให้ไทม์ลีฟกลับไปก็ได้
ผมมันรับความเสียหายจากการ์ดไม้ตาย
เฮ้ย โอเค ผ่าน
จั่ว
เอ๊ะไม่รับความเสียหายจากการไม่ตายเหรอ
ใช่ครับเมื่อกี้ยิง6
มันจะยิงเข้า6ใช่ไหม
เดี๋ยวสิ
4ผ่านแล้ว
ทรมานใช่ไหม
เขาเป็นผู้มาก่อนการนะครับเขาเป็นโคนอสเขาบอกว่าขอไล่ก่อน
ขอไล่ก่อน
อันนี้เราจะทำให้รู้ว่าเกมเราก็นานนะครับนานนะ
ไล่
บอกว่า
เปิด3เอ้ยจั่ว3ทิ้ง 1
อ๋อเอาเลยครับไม่มี
จั่ว ทิ้ง
โอเค
ขอครับ
ครับ
แคทาลีน
เธออีกแล้วเธอคนนั้น
และ
ครับ
เปิด10โอ้ยมันลำบากจังเลย
แล้วก็ได้จวดหนึ่งด้วยนะ
ฮะ
แคทเธอรีนไลเวท
โอ้ ถ้าพี่บอกผมไม่ได้จั่วแล้ว
จริงครับ
ลงเลยครับดูครับ
เอ้า
มาแล้วเซซิล
เซซิล
ปัง เลือกยิงเก็บ
เลือกยิงเหรอ คุณยิง
เอาไทแฟกพี่
unit ของผมไปใต้ flag แล้ว3ไปแล้วนะ3ไปแล้วนะ ฮะอีกตัวกดได้อีกไหมเนี่ย
ได้อีกพี่
โอเค
ชาร์จชูติ้ง
ได้ครับ ไปก็ได้ ไปก็ได้ เออไปได้พวกนายไปหมดเลย
เฮ้ย ผมไม่ต้องลงถึง2ตัวก็ได้
ทำไมเหรอ
เอามา any turn นี่หว่าผมตกใจหมดเลย
AN turn แปลว่า
แปลว่า ability name per turn
หนึ่งครั้งต่อ turn ได้
ไอชื่อสกิลเนี่ยใช้1ครั้ง
โอเค
ได้แต่ครับ
เข้ามา ยุ่งบัตไอมานี่มานี่
45,000
อยู่ห้าผม soulguard counter attack มานี่มานี่มานี่ soulguard counter attack
ไป
ไปก็ได้
เดบ
ตายก็ได้แต่ว่าก่อนหน้านั้น ขอ โอเคลงก่อน ไม่มีตัวช่วยตี
ไม่ เบอร์ตี้
เบอร์ตี้อ่ะ
เล่นกันแบบโห
ดีฮิวยก skill จ่ายอยู่ต่อไม่เอา
ผ่านเถิด
เหลือสี่แล้วสินะมันจะจบแล้วสินะ จบหรือยัง น่าจะยากอยู่จวด
โอ้โห
เหลืออีก3ใบโดยประมาณ ลงครับฮิวหนึ่ง ชาร์จครับยก ออกไปกระถา เวลาเปลี่ยนเป็นหน้ากากครับ
ลาก่อนโลกรัก
Battle Phase
ได้ครับ
มีอะไรไหม
มาเลยครับผม
Defense
Defense 18,000
ผมตี50,000เอา สามขี้ double ไหมเฮ้ย double ด้วยว่ะรุ่ง
เจมินายตาย
เจวีได โอเคครับก็เกมนี้อาจจะดูเรื่อยๆไปหน่อยครับผมแต่ก็เล่นให้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับ deck ขบวนทัพสวรรค์นะครับผม ก็ยังเป็นขบวนทัพสวรรค์ครับที่เจอเจมโคนก็จะรู้สึกแย่ๆหน่อย
ใช่ สิริรอปะทะเบลอะไรของเรา
ใช่ครับผมแล้วบวกกับตอนนี้ยังมี effect card ที่ค่อนข้างเยอะห้ามขอ effect card มีไรเท ดากอน ทำได้หมดเลย
ทำเรื่องยากครับ
ใช่ครับทำให้เริ่มยากแล้วมี Time Dragon นะครับผมที่ตี Time Stop นะครับซึ่ง body มันรับไม่ไหวนะครับหนักเกินนะฮะ ก็รอติดตามกับของชุดต่อไปครับผมคลิปที่จะลงในคลิปต่อไปนะครับในช่องของเรานะครับก็จะเป็นชุด SCBT 03ครับผมก็
ใช่ครับ
วันนี้นะครับยืมตัวลูนี่ตุนนะครับผมมาถ่ายประมาณเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะคลิปถัดไปแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องรูนี่ตุนด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ